สวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้ Kisscy ก็จะลองมาตัดผมบ๊อบด้วยตัวเองนะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมี กรรไกรตัดผมธรรมดานี่แหละค่ะหวีนะคะ แล้วก็จะมียางเอ็นธรรมดานี่แหละนะคะ แบ่งผมครึ่งตรงกลางสองข้างให้เท่ากันนะคะ เราจะใช้ หวีนี่ค่ะหวีซี่ถี่นิดนึงนะคะ แบ่งครึ่งตรงกลางให้เท่ากันนะคะ เราจะตัดผมป๊อปนะคะ แล้วเราก็จะ เป็นการตัดครั้งแรกที่ลอกเลียนแบบมาจาก YouTube นะคะ เราจะไม่ตัดสั้นมากนะคะ เพราะว่ากันอุบัติเหตุนะคะ <laughs> กันอุบัติเหตุนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะมัดหนังยางเท่ากันสองขวางข้างนะคะ สองขวางข้างแล้วเราจะเลื่อนลงมาตามระดับ ความสั้นที่เราต้องการนะคะแต่ของ Kisscy จะ ตัด เลื่อนมายาวนิดนึงนะคะ แล้วก็เอาสองข้างมาเทียบกัน สองข้างมาวัดกันนะคะ สองข้างมาวัดกัน นะคะ สองข้างมาวัดกันตามระดับที่เราต้องการนะคะ เอามาอยู่ตรงกลางแล้วเงยหน้านิดนึงเนาะเดี๋ยวจะเบี้ยวนะคะ ตรงกลางประมาณอย่างนี้นะคะ ก็วัดในระดับด้วยตัวเองเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาตัดกันเลยนะคะ ขออนุญาตตัดใต้ยางนะคะ อ้าวทำไมยูทูบเบอร์ตัดบนยางกูตัดใต้ยาง <laughs> ตัดออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆ ยังไงอะไรก่อน หั่นเลย อือหือ จมูจะมีนะคะ ตัดออกมาแล้ว ก็จะมา เปิมเปิมแปมแปมนิดนึงนะคะ ที่มัน กระดอนก่อนเด่นนะคะ เราก็จะมา วัดระดับดูอีกทีเนาะ อย่างนี้ เราก็ จัดการมันออกเลยนะคะ จัดการมันออกเลยนะคะ ทำตามความเข้าใจของเรานะคะ ตรงไหนที่มัน งัดมานะคะ แล้วก็เล็ม เล็มให้มันตรงนะคะ ตรงนี้ก็ อุ้ยมือสั่น สั่นทำไมก่อนมึง มือสั่นทำไมก่อนนะ <laughs> อ่ะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะ การตัดบ๊อบเดี๋ยวเราลองไปสระแล้วก็ไดร์แล้วเราก็จะมาเช็คความยาวอีกทีนะคะ สวัสดีค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย มาต่อนะคะเพื่อนๆหลังจากที่เราลองตัดผมบ๊อบด้วยตัวเราเองนะคะ เพราะบางทีเราทำงานหรือเราไม่อยากจะไปร้านเสริมสวยนะคะ มันเสียเวลาอะไรเงี้ย เวลาอยู่เมืองนอกเราก็จะทำอะไรแบบง่าย ๆนะคะ แล้วก็หลังสระมาแล้วก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปเช็คดูว่าตรงไหนมันมีตรงไหนที่ยังไม่เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็โอเคนะคะ เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยการตัดผมบ๊อบด้วยตัวเองก็สรุปผ่านนะคะ เราก็จะมาเก๋ไก๋สไลเดอร์นิดนึงนะคะ ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ ไปลองทำกันดูนะคะ